Lady, you're my boomerang, boomerang, boomerang.
ตีฮอนไง ว่าตีฮอน ฮะ
อยากรู้ทุกอย่างแล้ว
อยากรู้ไปหมดอะเราอะ
อ้าว
เราก็อยากรู้ไปหมดอะเราอะ
เอ๊ะเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเอาไว้เดียว
ไทเกอร์ก็อยากได้ skin ไปหมดอะ อยากได้ไปหมดอยากรู้ไปหมดอะไทเกอร์อะ
แม่วัวด้วย
อยากได้ทุกอย่างอะเราอะอยากได้ Robux อยากได้ Robux มีอะไรที่ไทเกอร์ไม่อยากได้บ้างอะ เช้าของลุงนั้นตอนโอ้เพื่อนนี่เช้าสุดของผมแล้วนี่ถือว่าเช้านะ ความรู้สึกผมตอนนี้อารมณ์เหมือนประมาณ ตี 3อะ จริงๆช่วงเวลา7 โมงเช้าของผมก็คือ1 ทุ่มของทุกคนนะเพื่อน แต่วันนี้มันถลนไงวันนี้มันถลนไงถลนอยู่ยาวๆเลยไงวันนี้ พอดีผมมาไปเจอ แค่ผมไปตีฮอนมาเกมหนึ่งเว้ยแล้วผมไปเจอตัวที่ผมแบบแม่งถูกใจมาเว้ยเพื่อน ผมไปเจอตัวที่ถูกใจมาผมก็เลยห้าวหาญเลยไงเลยเซียนเลยไง พอดีเคลียร์งานเสร็จประชุมอะไรเสร็จพอดีก็เอาวะ เพิ่งนั่งแก้แบบ นั่งแก้ drop นั่งแก้ rate drop Gotham Classic นะครับนั่งแก้ rate drop Gotham Classic ไปได้ 40% แล้วนะครับ หนทางนี้อีกยาวไกลเลยโหย เกมเป็นอะไรโคตรนาน เกมเน่าเพิ่งจะเข้าเอาอะไรวะเอ้าเกมเน่าเหรอ เน่าเหรอวะ โอ้เกมเน่าโอ้โห อุตส่าห์อยากเล่นเกมเน่า โอ้จบแล้ว โอ้เกมเน่าเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วมิดบอลเน่าเปล่าวะ ว่าไงลูก
ทำไม Free Fire มันต้องใช้เมาส์อ่ะ เมาส์เจอ
ถ้าเล่นในโทรศัพท์ Free Fire ถ้าเล่นในโทรศัพท์อ่ะหนูจะใช้นิ้วในการเดิน แต่ถ้าเล่นในคอมหนูต้องใช้ เมาส์กับคีย์บอร์ดจริงๆอ่ะตามหลักสากลอ่ะหนูต้องหัดเล่นคีย์บอร์ดกับเมาส์เว้ย ถ้าหนูอยากเก่งอ่ะหนูต้องหัดเล่นคีย์บอร์ดกับเมาส์เพราะว่า เมาส์กับคีย์บอร์ดอ่ะมันทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าจอยจริงๆจอยมันก็ทำได้คล้ายๆเมาส์นี่แหละแต่ว่า ป้าไม่ได้สาย เมาส์เลยว่ะ ปกติป้าใช้แต่แบบ ใช้แต่ คีย์บอร์ดกับเมาส์อะไรอย่างเงี้ย
เรือก็ถึง
พักงานมาจะเล่นเกมซะหน่อยเน่าอีกโอ้เศร้าเศร้าเลยเศร้าเลย เศร้าเศร้าเลยโอ้โห ผมลุกมาผมเจอฮอนเน่าผมอย่างเศร้าเลยเนี่ย เอ้ยแล้วถ้าฮอนเน่ามันต้องไปแจ้งใครวะให้ตายเดี๋ยวผมไปลองหาดูในดิสก่อน
ไม่อยากรู้แล้วรู้อ่ะ
หนูต้องลองหัดเล่นโอ้ยนี่ไงดิสฮอนผมยังไม่ได้ออกนี่หว่า เฮ้ยดิสฮอนผมยังไม่ได้ออกนี่หว่าผมนึกว่าผมออกดิสฮอนไปแล้วเว้ย เออว่ามีคน stream ในดิสฮอนด้วยครับแต่ว่าแบบ มีแต่คน stream หน้านี่ หน้าข้างหน้าเนี่ยหน้าเนี้ยหน้าเดียวกับผมเนี่ยเพื่อนมันเหมือนจะเข้าเกมกันไม่ได้นะครับ จบละลูกประคำมือลูกประคำกูไม่ได้เกิดแล้วเพื่อนไอ้เชี่ยแม่งอุตส่าห์แบบเพี้ยนๆให้เพื่อนนอนยังไงคุณป๋อง เพื่อนนอนยังไงเพื่อน เชี่ยเพื่อนดูกูไม่เคยเล่นดีขนาดนี้มาก่อนนะเว้ยจริงๆตาที่ผ่านมาเนี่ยนะอยากจะแบบเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกมากเลยนะเว้ยแต่ว่า ไม่มีใครอยู่สักคนนะเพื่อน เพื่อนดูนี่ค่าทั้ง21อะไอ้เหี้ยแบบตึงจัดเลยเกมเนี้ยคือแบบตึงมากเลยลูกประคำกูไอ้เหี้ยลูกประคำกูตึงจัดเลยตอนเนี้ย เกมตึงแต่ทีมแบบไม่ไหวอะเพื่อนทีมมันไม่ไหวอะ ทีมมันไม่ไหวจริงตอนเนี้ย โอ้แต่หอนเน่าเพื่อนเที่ยวเซ็งมากเลยเนี่ยที่กูทำอะไรต่อเนี่ยกูไปไม่ถูกเลยเนี่ยเพื่อน เล่นอะไรอ่ะลูก
รถ
ฮะ
รถ
นั่งดีๆดีๆ
กำลังโหลด
กำลังโหลด เกมอะไร
รถ
เกมร
รถแข่ง
ถแข่ง
ที่หนูเล่นมาก่อน
เคยเล่นมาก่อน
ใช่ แล้วก็ลบทิ้งไป
ฮะ
แล้วก็ลบทิ้งไป
แล้วก็ลบทิ้งไป จบละ เพื่อนถ้ามันเน่าแบบนี้มันเน่านานไหมอะครับคุณฟ้องกว่ามันจะหายอะ กว่ามันจะหายอะมันนานไหมอะครับกว่าถ้ามันเน่าแบบเนี้ย ผมไปนั่งดูในดิสฮอนก่อนที่อาการแม่งเป็นไงวะ คำคน Google สภาพโหขึ้นในดิสฮอนตอนนี้แม่งคือด่ากันชิบหายเลยเว้ยเฮ้ยเฮียนี่มันลูกคุณฟ้องเปล่าวะ คุณฟ้องนี่มันลูกคุณฟ้องเปล่าวะเดี๋ยว นั่นดีๆลูกจะมาดันเก้าอี้ปลาลูกดีๆดี
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรนี่อะไร
ของเล่น
ไม่ได้ของไป
ของเล่นของป้า
ได้ไป
เฮ้ยเนี่ยดูดิ เนี่ย ผมจำรูปได้เนี่ย เว้ยดูดิ ไอ้เหี้ยใจวะเนี่ย ผมจำไอ้คนนี้ได้เนี่ย <laughs> แป๊บเดียวนะอยู่ที่แอดมินเขาจะแก้ไวแค่ไหนโอ้น้ำตาจะไหลเลย เนี่ยตรงเนี้ยมันขึ้นว่าอันนาวอ่ะเพื่อน โอ้จบแล้ว จบแล้ว โหเป็นทั้งมิดวอลเป็นทั้งไอ้นี่เลยป่าวะโอ้ลูกประคำกูกำลังเสี้ยนเล่นเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวลองมิดวอลดิ
อ๋อทำไมมันโหลดช้าจัง
หนูไม่ไหวหนูก็ไปนอนดูทีวีรอระหว่างที่มันโหลดอ่ะ
มันโหลดกี่ชั่วโมง
มันไม่ถึงชั่วโมงหรอกเกมโทรศัพท์อ่ะเพื่อน ยังไม่ได้นอนเลยอ่ะลุงนอนไม่หลับเพื่อนเพราะผมหลุดจากเพื่อนใช่ไหมผมก็ไปไอ้เหี้ยทีมงานเรียกประชุมกูก็ ไปนั่ง ไปนั่งตัดสินใจอะไรอีกโคตรเยอะเลย โคตรเยอะแบบเยอะแยะเลยเพื่อนเอ้ย สวัสดีพรีเซนเตอร์ประจำเซิร์ฟแอมบาสเดอร์นะครับ นี่ดีนะยังให้เกียรติพิมพ์ภาษาไทยมาเพื่อน <laughs> นี่ดีนะเนี่ยยังให้เกียรติพิมพ์ภาษาไทย เนี่ยรู้งานนะเนี่ยเพราะถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษมาเนี่ยกูถามเลยว่ามันแปลว่าอะไรจริงๆเอ้าโหสวัสดีครับคุณพีรพลสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณพีรพลสวัสดีครับ อยากโฟว่ะนี่ อยากโฟว่ะเพื่อน อยากโฟว่ะอยากโค้งว่ะเพื่อน อยากกันหินว่ะเพื่อน นึกถึงตอนปากดีแล้วมันมีแหงอ่ะเพื่อนนะ เสียก็รับหน้าไปผมก็รับหน้าที่ปากดีไปอะไรเงี้ยเสียก็รับหน้าที่ปั๊ม ตู้ของให้คนอื่นเล่น <laughs> เห็นเมื่อคืนคุณพีรพลทักมาคุยกับเจ๊แนนอยู่นะครับ เห็นเจ๊แนนแกมาเล่าให้ฟังอยู่นะครับสรุปทำไม่ลง ถ้าทำลงทะเบียนกิวมานะครับผมถ้าทำลงทะเบียนอ๋อไอ้เหี้ยผมก็ว่าลืมอะไรเว้ย ผมก็ว่าลืมอะไรเออว่ะเพื่อนผมลืมไปเลยแป๊บนึงนะเพื่อนแชทมาอยู่นี่หว่าตอนเช้าที่ผมออกดิสมาแต่ผมยังไม่ทันได้ตอบผมไปคุยกับไอ้นี่อยู่ ไปคุยกับ ทีมงานเซิร์ฟ FiveM มา ไปคุยกับทีมงานเซิร์ฟ FiveM มาเมื่อช่วงเช้ายันเที่ยงเลยกู ล่อเอาซะตาเปื่อยเลยครับ พอเคลียร์เสร็จอะไรเสร็จกลับมาคุยกับทีมงานซิลต่ออีก คุยเสร็จอะไรเสร็จ กะว่า ตบหอนตั้งหน่อยเดี๋ยวว่าอะไรอย่างเงี้ย
บอกมีแล้ว
กะว่าตบหอนสักหน่อยเนี่ยรู้เรื่องเลย จะเข้ามาหอนเน่าโอ้โหไม่หอนเน่าจริงดูดิเพื่อน9 นาทีหาไม่เจอ จบละความสุขของกะทิจบละ มันจบละ โอ้มันจบลงละ เล่นด้วยดิลุงมาดิเพื่อน งานคู่กันเลยทีเดียวนะครับ มาดิเพื่อนไอ้เล่นด้วยอะไม่มีปัญหาหรอก MMR เพื่อนนะถึงผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง ดีลุงกุ้ยสวัสดีครับน้องซานีสวัสดีครับน้องซานีพรุ่งนี้เซิร์ฟเปิดแล้วกูไม่ต้องมานั่งตีฮงตีฮอนแล้วเซิร์ฟกูเปิดแล้วพวกเนี้ย กูจะได้ไปโลดแล่นในยุทธจักรกุมารทองกูจะได้เกิดแล้ว เซิร์ฟต่อไปนะครับกุมารทองจะเกิดในฐานะ assassin หรือเปล่า หรือว่าเป็น sword ดีว่า1,500 นิดโอ้จบแล้วเพื่อน MMR เพื่อนมันไม่ถึงผมเพื่อนผมขอโทษทีนะ คือผมไม่ได้อยากจะหักอกเพื่อนนะเว้ยที่เพื่อนอยากจะเล่นกับผมแต่ผมขอประทานอภัยด้วยของผมมา1,200ไอ้เหี้ย <laughs> ของผม1,200 <laughs> น่าจะเล่นด้วยไม่ได้อะเพื่อน <laughs> จริง น้องนี้ ตั้งแต่ผมเล่นฮอนมานะผมไม่อยากจะขิงเลยนะเว้ยน้อง นี่ ผมเป็นความภาคภูมิใจของหนูนี้เลยนะเว้ยครั้งแรกในชีวิตที่คิวเกิน20ตัวนี่กูขิงก่อนเลยกูขิงก่อนเลยนี่ 21ตาย9อ่ะหนูเนี่ยดูดิ21ตาย9 โอ้โหแบบตึงๆอะตึงที่สุดแล้วในแบบคุยจริงๆตั้งแต่กูเล่นฮอนมาในชีวิตเนี้ยเฮียกูฆ่า20กูฆ่าเยอะที่สุดในเกมอะเพื่อน โอ้แบบจริงๆครั้งแรกเลยอะนี่ครั้งแรกเลยอะ แล้วดูดิเอาของแค่นี้แต่โคตรพ่อโคตรแม่ตึงอะเพื่อน แต่ไม่ไหวเฮียทางเขาเกิดกันหมดเลย ตีดอท2อยู่มาไหมมันต้องไปเล่น6ตาหรืออะไรไหมอะหนู มันต้องไปเล่น6ตาหรือ5เกมหรือไปถึงปุ๊บไปเล่นกับเพื่อนได้เลย อยากเห็นน้องซานี่ตีดอทว่ะเอ้ยใครส่งอะไรมาวะน่ะ อนุมัติ จัดไปตีออนต่อสำหรับคนที่ไม่มีการไม่มีงาน <laughs> สำหรับใครที่กำลังจะเปิดเทอมนะครับก็ขอให้ตั้งใจนะครับ <laughs> ส่วนผมพ้นรอดผมรอดตัวแล้วเทอมผมทำให้เสร็จกว่าผมจะได้โปรโมทก็อีกประมาณ2เดือนนะฮะ กว่าผมจะได้โปรโมทก็อีกประมาณ2เดือนนะครับช่วงนี้ผมก็ยังว่างอยู่นะ ทำระบบได้อยู่นิดหน่อยนะครับขำๆไป โอ้แต่ฮอนเน่าว่ะหนู ต้องไปเล่นก่อน10เกมโอ้โห10เกมไอ้เหี้ยฮอนโอ้โหฮอนยัง6เกมโอ้โหดอทเอ10เกมเลยอ่ะหนู แล้วของล่ะมันผสมให้เองเลยไหมแบบฮอนเลยไหมหนูหรือว่ามันต้องไปผสมแบบ ไปซื้อผสมเหมือนฮอนเอ้ยไปซื้อผสมเหมือนดอท1อ่ะหนู แล้วพวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยหนู พวกไก่พวกเกยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาแบบ ยังไงดีว่า พวกกงพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีให้เองว่าหรือเราต้องซื้อไก่หรือเราต้องซื้อไก่แยก หรือว่ามันมีไก่มีนกเหมือนฮอนเลยหรือต้องซื้อไก่ออกมาแล้วแบบไอ้เหี้ยไก่โดนตีตายของหายอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนดอทหนึ่งเลยป่ะ แอดมินฮอนหลับหมดลุงน่าจะนานโอ้ โอ้ โอ้ โอ้จบละมันจบลงแล้วเพื่อน ประคำทองกูเยี่ยหมอผีกูแม่ง ฉันหมดแรงเลยอะ มันพิมพ์อะไรของมันวะเนี่ย server down for like 1ชั่วโมงเหรอ for like 1ฮอน1ฮอเหรอ เออ เทิบเน่าขนาดนี้ปิดเถอะควยแอดมินนะครับโอ้ย เฮ้ยอ่านในดิสกันหน่อยไหมอ่านในดิสกันหน่อยไหมแบบ แบบ อ่านในดิสนิดนึงแล้วกันนะครับอ่านในดิสนิดนึงแล้วกันนะครับเช็ดความเดือดของฮอนนะครับในดิสฮอนเนาะนะ ไอ้นี่บอกว่า เสียทอดบอกว่าจริงเน่าเหี้ยนักหนานะครับผมอีซี่บอก GM จะเอากับกูไหมล่ะเนี่ยที่จะรอด GM ซะแล้วด้วยความเซียนฮอนนะครับ ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นแอดมินปลอมแม่งบอกนึกว่าพม่ามาเปิดเซิร์ฟในไทยเยัดเข้โอ้โหมึงก็บูลลี่เกินไอ้เหี้ย โอ้มึงก็บูลลี่เกินนะเพื่อนโอ้โหเกินไป เอาไอ้ทอดให้ลงก่อนมาบ้านะครับมีการแซวกันนิดนึงนะครับรอนานแล้วเดี๋ยวกูโบกเห็นข้อความคนในเซิร์ฟหัดอ่านบ้างไม่ใช่เสาร์อาทิตย์หนีเที่ยวไอ้ควายเนี่ยโอ้โหอย่างตึง ตอนนี้ติดรอบออกเมดอยู่ ออกเมดหุ้ยออกเมด ออกเมด ออกเมดผมจำได้มันมีสองหัวนะหนูใช่ปะออกเมดอะ ออกเมด กูอย่างชอบเลยครับว่านะครับผม เน่าเหมือนตัวมึงอ่ะแล้วเขาเริ่มด่ากันแล้วเนาะตอนนี้เขาเริ่มแบบฟาดใส่กันแล้วนะครับมึงนี่แพ้มากนะเดี๋ยวเมียมึง เดี๋ยวเมียมึงได้เป็นของกูเอาจริงๆนี่ ไงไอเสียทอดเนี่ยจะเล่นเมียไอคนนี้ครับ <laughs> ว่าแต่เมียแม่งสวยอยู่ จะเมียแม่งหน้าฝรั่งอยู่ใช้ได้อยู่เพื่อน เมียมึงลูกคุณหนูเดี๋ยวเจอกันจูคนขอทานนะครับจาก คีโดนะครับผม กูชักอยู่เนี่ยดูรูปมึงแล้วชักเนี่ยนะครับแล้วนะวาสนามึงคงได้เย็ดแค่หีหมาครับผม <laughs> ใช่เล่นเป็น carry โหดดีนะครับจริงเหรอพวกหนูไอออกเมดเล่นเป็น carry ได้ด้วยเหรอวะ มันคือ ถ้าในฮอนมันคืออะไรวะ blacksmith ปะถ้าในฮอนมันเหมือนจะเป็น blacksmith ออกเมดอะผมจำได้อยู่นะครับ skill เผาเสร็จแล้วก็ skill หนึ่งแบบมีตันคูณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ้ย เอาเอ้ยเอาแชทหายเอา แชทหายเฉยเอาแชทหายเฉยหายเฉยเลยอะครับแชทหายไปไหนอะ เอาแชทหายเฉยอ่านอยู่แชทหายเฉย เกรียนนะมึงเอาเราร่วมวงแจมสักหน่อยไหมล่ะเพื่อน ไอเสียทอดนี่มันเป็นใครวะ เดี๋ยวอันนี้มันดิสจริงกูวะเนี่ยอ๋อนี่ดิสจริงกูเลยนี่หว่า เอาไอเวนนี่นะครับผมพี่เดือนของน้องดาวไปไหนแล้วนะครับ เมื่อไหร่แอดจะเข้ามาแก้ไขอ่ะนะครับวันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุดเหรอช้าชิบหายนะครับ GM คนไหนที่โดนปลดนะครับ เดี๋ยวกูแบนไม่ให้หมดเย้เค GM ว่ะ GM มาว่ะเพื่อนเดี๋ยวกูแบนไม่ให้หมดว่ะเพื่อนแจมสักหน่อยไหมล่ะเพื่อนเราจะเปิดไปแผลไหนดีวะ แอดมินแม่งคือคนไหนวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเจ้าของเหรอโอ้เจ้าของสวยนะเนี่ยใช่รูปเขาจริงๆป่าวะเนี่ย staff กอนกอเหรออันนี้น่าจะเป็นทีมงาน เอ้ยไม่เช็ดหายไปอีกแล้วว่ะเพื่อน เขานั่งทำอะไรกันวะเดี๋ยวกูไปหาก่อน ป้าบกูไปนั่งเลยกูไปนั่งเลยกูส่องเลยกูส่องเลย คนนี้เขาก็พยายามจับคู่นะครับเหมือนกันนะครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอุ้ยเขาคนนี้สวยจริง คนนี้สวยจริงไอ้ที่ดูรูปดิโอ้โหคนนี้สวยจริง โอ้โหเวล132อ่ะเพื่อน น่าจะได้ตั้งแต่ต้นยันตอนนี้เลยมั้งเนี่ยนะครับ คนเข้ามาดูกันตรึมนะครับผม กูจับไป5 นาทีแล้วอ่ะกูยกก่อนกูยกก่อนกูยกก่อนกูยกอ่ะกูกดใหม่กูกดใหม่เลย เซียนฮอนน่ะ เฮ้ยกูก็เลยเซียนแค่วันนี้แหละนะครับพรุ่งนี้ซิลแม่ง ก็เปิดละนะ พรุ่งนี้ซิลเปิดก็คงไม่มีเวลาเล่นแล้วแหละนะครับ เอ้แต่พรุ่งนี้มันเปิด CBT นี่หว่า CBT ผมอาจจะยังไม่ไปหรอกขี้เกียจว่ะ จริงๆเขาจ้างตั้งแต่ CBT เลยนะเพื่อนแต่ว่า ผมขี้เกียจเล่น CBT อ่ะเล่นแล้วมันก็ต้องมาเล่นใหม่อ่ะมันไม่อร่อยอ่ะเพื่อน เล่นแล้วแม่งก็ต้องมานั่งเล่นใหม่ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่นี่มันเสียงจากเขาหรือเสียงจากกูเนี่ยกูได้ยินเสียงตึง เอาว่าพยายามออกเข้าใหม่นะครับ ของคนน้องคนไทยซะด้วยนะ เราลองเปิดไมค์คุยกับเขาสักหน่อยไหมวะ ซิลเซิร์ฟไหนครับลุงนะครับไปลงโรงงาน Seal Frost ครับผม โรงงานทำกิว Seal Frost ครับผม แต่ผมก็ไม่รับประกัน GM เขานะเพื่อนผมก็บอกว่าอย่ามาคาดหวังอะไรกับผมเลยเฮียผมก็แบบ ผมไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์อย่างเดียวอ่ะเพื่อนผมขายโตเกียวด้วยผมทำเซิร์ฟด้วย แล้วผมก็เพื่อนเยอะซะด้วยสินะครับวันหนึ่งกูก็ต้องไปคุยกับดิสนั้นคุยกับดิสนี้โอ้โหเดี๋ยวก็ TS นั้นเดี๋ยวก็ TS นี้ วนไปสลับไปหลายรอบอ่ะเพื่อน วนไปสลับไป คือผมอ่ะ ผมก็บอกว่าอย่าคาดหวังกับผมเยอะนะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือปล่อยให้ผมเล่นไปตามสไตล์ผมเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าแบบ เฮ้ยเขาเล่นได้อ่ะทำไมเขาเล่นได้อ่ะ เฮ้ยทำไมเขาเล่นได้อ่ะหรือเขาเข้าใหม่เหรอ ทำไมเขาเล่นได้วะเดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้จัดไปเพื่อน คือ มันเป็นระบบใหม่เว้ยผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะบอกน้องซานี่ว่าผมพาพ่อผมไปด้วยนะเซิร์ฟเนี้ย <laughs> คนที่นี้ก็รู้ว่าคือใคร ผมจะพาเขาไปลองเล่นกุ๊กนะครับผมจะพาเขาไปลองเล่นกุ๊กดูไม่รู้ว่าจะไปจริงหรือเปล่านะเพื่อนแต่เห็นบอกว่า จะมาลองเล่นด้วยนะมันไม่ต้องเล่นพระมันมีพระ buff ให้ในเมืองนะครับ ผมก็บอกครับผมก็บอกเสี่ยกันไปว่ามันมีพระ buff ให้ในเมืองนะเสี่ยที่เสี่ยแกไม่เล่นซิลเพราะว่า มันต้องมีพระส่วนตัวแล้วแกไม่ชอบเล่นสองจอเสี่ยแกอะ ผมบอกว่าเซิร์ฟนี้มันมีพระ buff ให้ในเมืองก็ลองมาดูก่อนถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ เอ้าอ๋อเขากด4คนนะครับแต่ว่าเขาก็ยังเล่นไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยนะว่าเขาเล่นได้ โอ้จบแล้วกูอยากเปิดไมค์คุยกับเขาดูว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเสียงแปลกๆวะ กูจะคุยกับเขาหน่อยสิกูจะไปคุยกับเขาหน่อยเดี๋ยวกูเอาเสียงในนี้ก่อน
ก็ไปอยู่ใน จริง
เชื่อกูไม่กล้าเปิดไมค์คุยกับเขาวะ <laughs> เดี๋ยวกูจะลองเปิดไมค์คุยกับเขาดูนะ
แล้วทำไมวันที่กูหยุดกูจะเล่นนะมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้อีเวนกูด่า GM ก่อนกูให้ควยด้วย วะ
<laughs>
จะโดนแบนปะ ดีมแล้วพี่ให้ควยจะโดนแบนปะ
เดี๋ยว กูไม่ใช่ละทำไมมัน แหม่ กูอยากเล่นกับเจ๊ว่ะกูว่าเจ๊เขาน่าจะเล่นโหดเล่นตึงแน่เลยเนี่ยจริงกูว่าเจ๊เขาน่าจะเล่นโหดเล่นตึงแน่ๆเลยเดี๋ยวขอดูขอส่องจอเจ๊กันก่อนนะเพื่อน เฮ้ยแต่มีคนดูจอเจ๊เขาเยอะอยู่นะครับมีคนดูจอเจ๊เขาเยอะอยู่ จะเข้าไปคุยกับเจ๊เขา แต่ผมจะทำแบบโอ้ยพี่ฮอนเป็นอะไรอะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยสวัสดีครับพี่ฮอนมันเน่าเหรอครับพี่
อืม
โอ้โหนานไหมพี่กว่ามันจะหายครับ
ออกมาทำไมนะ
เฮ้ยเขาไม่คุยกับกูเลยวะ
ออกมาทำไม
หน่วย10 ร้อยพันไอ้เหี้ย1,700เลยเหรอ เล่นอะไรอะลุงหมดสัญญาซิวเหรอหมดนานแล้วเพื่อน ผมหมดสัญญาซิวนานแล้วหมดตั้งแต่ ต้นเดือนน่ะเพื่อนแล้ว หมดตั้งแต่ต้นเดือนน่ะแล้วผมมารับงานไม่ใช่ผมดิอย่าเจ๊แนนดิเป็นคนรับนะครับ แล้วเจ๊แนนแกมารับ Seal Frost ไว้นะครับผมเปิดพรุ่งนี้ ไหนว่าเฮียแกจะต่อให้จนปิดเซิร์ฟ เหมือนแกเคยพูดอยู่นะเพื่อนแกบอกว่าจะจ้างมาวิ่งฟาร์มคนเดียว ตอนเซิร์ฟปิดอะไรอย่างเงี้ยกูเคยได้ยินแต่เจ๊กกูเคยเห็นเฮียกับเม้นอยู่นะเพื่อนแต่แกลืมมั้ง <laughs> RO ก็น่าเล่นนะครับที่ลุงจะไป23นะครับผมเซิร์ฟนั้นก็น่าเล่นเพื่อนก็เป็นเซิร์ฟแบบ คือ GM อ่ะน่าเล่น พ่อค้าลงเยอะมากนะครับ ใช่คือ RO ที่ RO เนี่ยไอ้เหี้ยคือแบบ คือGM เนี่ยเขาเปิดตัวเนาะเราก็พูดถึงเขาได้ก็คือผมเคยวอกิวเดียวกับ ผมเคยวอกิวเดียวกับแกตอนอยู่ดาลี่นะครับน่าจะพูดได้แหละเนาะ เคยวออยู่กิวเดียวกับแกตอนอยู่ดาลี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแกมาทำเซิร์ฟ แกก็มาได้เมีย แกก็มาได้เมียแล้วแกก็มาทำเซิร์ฟนี่แหละเพื่อน แล้วแบบ แกก็มาหาผมนะในดิสก็มาบอกบ้านมาบอกบุญนะครับอารมณ์แบบกูเปิดเซิร์ฟอะอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบมาบอกบุญว่ากูจะเปิดเซิร์ฟนะอะไรอย่างเงี้ย มางานบุญบ้านกูหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบ้านกูมีงานบุญนะอะไรอย่างเงี้ยแกก็มาบอกเราไอ้เหี้ยทั้งที่เราไม่เก่งเลยเว้ย RO เราไม่เก่งเลยไม่เป็นเลย RO เราไม่เก่งเลยไม่เป็นเลยไม่ตึงเลยไม่มีความรู้ด้วย ไม่มีเหี้ยเลยไป stream ก็บอกเขาไม่ได้เขาถามอะไรก็ตอบเขาไม่ได้นะจ้องแต่จะถามเขาอย่างเดียวนะครับ แต่เขาก็แบบก็ยังมาบอกบุญเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ด้วยความที่ ตอนอยู่ดาลี่เนี่ยเขาช่วยเหลือผมไว้เยอะเพื่อน ช่วยเหลือผมไว้เยอะนะครับต่อให้ผมยุ่งแค่ไหนเนี่ย ผมก็ปฏิเสธไม่ได้นะเพราะบุญคุณนะสำหรับผมมีบุญคุณต้องทดแทนอยู่แล้วเพื่อน สำหรับผมนะมีคือคนอย่างผมอ่ะคือมีบุญคุณผมทดแทนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คนไหนมีบุญคุณกับผมนะช่วยเหลือผมสนับสนุนผมตอนผม stream ผม ตอบแทนบุญคุณให้ทุกคนอยู่แล้วเพื่อน ผมก็เลยให้เจแนนเนี่ย ผมก็เลยให้เจแนนจัดเคลียร์งานตรงอื่นนะครับงานตรงอื่นงานประชุมงานตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเว้นให้เขานะครับในวันที่22เลยโดยเฉพาะเลยนะครับคือผมเพื่อนเชื่อไหมโง่ๆอย่างผมไอ้เหี้ยแต่ผมได้เป็นพรีเวดดิ้งอ่ะที่เขาพูดอ่ะมันแปลว่าอะไรวะ คือผมจะได้เป็นคนแรกนะเว้ยที่จะเข้าไปเหยียบเซิร์ฟเขาในวันที่22แล้วเข้าไปแนะนำระบบเข้าไปไอ้เหี้ยนี่กูแม่งได้แนะนำระบบ RO อ่ะเพื่อนเป็นไงกูตึงวะไอ้กูตึงจัดเลยนะ แล้วกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยอ่ะแต่กูต้องไปแนะนำเขาอ่ะ <laughs> เขาบอกว่า ไม่จำเป็นลุงไม่ต้องมีความรู้ผมแค่อยากได้ลุงเขาบอกงี้เลยนะว่าคือผมไม่จำเป็นลุงไม่ต้องมีความรู้แต่ผมแค่อยากได้ลุงมาแบบ มาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเหี้ยกูก็แบบ กูก็ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ คนแนะนำระบบที่ไม่รู้ระบบเจริญละ ผมก็บอกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยถามว่าผมก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นเพื่อนผมก็พอผมรู้ว่าผมจะได้ไปแบบนี้ใช่ไหม ผมก็ศึกษานะไม่ใช่ไม่ศึกษาผมก็ศึกษาไปนั่งอ่านว่าเซิร์ฟก็มีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างมีนู่นมีนี่มีนั่นมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถามว่าถ้าจ้างคนอื่นน่ะ คุ้มกว่ากูเยอะ <laughs> ผมพูดเลย <laughs> ไปจ้างแบบเสียต้นจ้างคุณแบ็กเกมเมอร์จ้างคนอื่นอ่ะคือคุ้มกว่ากูเยอะอ่ะ คือฐานคนเล่นเขาก็แบบเป็น RO แท้เลยไง ฐานลูกเพจผม 100% เป็นของซิลทั้งหมด ไอ้เหี้ยแล้วแบบ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเขาก็ยังยืนการว่า ผมอยากได้ลุงอ่ะ ผมอยากได้ลุงเนี่ย